สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube และ Social Cam ทั้งหลาย พอดีลงใน YouTube นะคะ Social Cam ไม่ได้ลงแต่พูดอย่างนั้นแหละ คือวันนี้เป็นวันดีวันอะไรเขาเรียกอะไรนะ
พรีสงกรานต์
วันดีสีอะไรสักอย่างนี่แหละพอดีคือเกิดที่นี่นะคะพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้ เป็นวัน คล้ายวันปีใหม่ของประเทศไทยค่ะวันที่ 12 เมษายน ปี
15ค่ะ
2557
อะค่ะ
เขาเอาเป็นภาษาไทยใช่ปะ57ปะวะ
58ด้วยค่ะตอนนี้
58อ๋อ58แล้วเหรอโอเค
สคริปต์ก่อนไหมคะ
ก็ยังเกินมาปีนึงไม่เป็นไรค่ะถ้าขาดเกินปีนึงเราปัดขึ้นได้เราเป็นตัวเลขเราเรียนเลขมานะคะ
หยวนหยวน
ก็คือตอนนี้เรากำลังจะไป
หยวนหยวน
วัดวอชิงตันธรรมนารามนะคะที่ออเบิร์นเขามีงานทุกปีเป็น งานจัดงานสงกรานต์นี่แหละค่ะแต่เราไปคือเพราะเราเป็นคนจิตใจดีเราจะไปทำบุญนะคะเราทำตักบาตรแต่ว่าความจริงแล้วหารู้ไหม ไปกินข้าว <laughs> มีของขายเยอะมีข้าวมีกับข้าวไส้กรอกอีสานมีลาบหมูลาบเป็ดมี กุ้งส้มไส้อั่วทุกอย่างนี่คือแผนจริงๆแล้วคือจะไปซื้อของกินนะคะก็แวะไปทำบุญด้วยไหนๆก็ไปแล้วอะไรอย่างนี้เบาๆนี่มากับเพื่อน เพื่อนสาวค่ะน้องเมง
ใช่ค่ะ
กับ ผัวน้องเมงอีกูด <laughs> อยู่ข้างหลังนะคะ ได้เดี๋ยวยังไงเรา จะไป เจอกันอีกทีที่วัดดีกว่านะคะตอนนี้กำลังขับรถอยู่
ใช่ค่ะ ขอถุงข้าวหน่อยก่อน
นะคะ โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะ ถุงใส่ข้าวค่ะหรือวิตตองค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน นะคะอีกประมาณ20 นาทีตอนนี้ขอขับรถก่อน นี่เรามาถึงวัดแล้วนะคะนี่คือวัดวอชิงตันวัด
ไม่ได้
นารามนะถ้าเรียกไม่ผิด <laughs> นี่คือเขากำลังทำบุญตักบาตรอยู่นะคะนี่คือวันสงกรานต์ค่ะ คนก็มากันเยอะแยะก็มีคนไทยคนลาวคนเขมรคนแถวภูมิภาคของเรานั่นนะคะมากัน แล้วก็คือธัญญาไม่รู้จักใครเลยนะคะคือมาถึงปุ๊บก็เดินสวยๆแล้วก็มีแต่คนเรียกค่ะประมาณนั้นคือเป็นเซเลบเบาๆมาเดินมา
เออ แหมก็ดูหน้าสิคะ
สวัสดีค่ะสบายดีเอาไปละ เอาไปแล้วเรียบร้อย
จะไม่เจอกันเหรอ
ไม่เจอหนูเพิ่งมาเนี่ยก็ มา
อันนี้คือทักทายแฟนคลับนะคะ
ตักบาตรพอดีเสร็จแล้วตักแล้วเรียบร้อยเลยหนูจะไป
ทักทายแฟนคลับ
เต็มไปหมด
เออนิดนึง
นี่ไปไหนจะไปไหนเนี่ย
ไปทำบุญเนี่ยไหว้พระแล้วก็หยุดเจอกันก็ตรงนู้น
อ๋อ
มีเม้ง
อ๋อไม่
แน่นอน แม่เลยอย่าอีดิตออกได้
ทักทายแฟนคลับค่ะเมื่อกี้ทักทายแฟนคลับ
ค่ะ ก็พอมี พวกคนมากันนะคะมีทุกหลายเชื้อชาติฝรั่งมังค่าก็มากันนะคะ
เออ
แต่ฝรั่งที่บ้านเฮียค่ะไม่ยอมมา
เออนอนหรือเปล่า
นอน
ฝรั่งนี่คือฝรั่งเศสหรือเปล่าคะ
ฝรั่งเศสอะไรผัวกูนี่แหละ ไปเราไปวนดูตรงที่ขายของกันดีกว่าป่ะเดี๋ยวตามมานะคะไม่ต้องผมเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้นี่ได้
หาของ เราต้อง อ่ะ ใส่
สวัสดีค่ะนี่เรามาถึงที่ที่ขายของกันแล้วนะคะตามมาค่ะ อันนี้หมูย่าง
โอ๊ย ใครๆก็รู้ค่ะหมูย่าง
อ้าว อันนี้เป็นมุมอาหารการกุศลนะคะก็คือ สั่งกินได้แต่ว่าต้องจ่ายตังค์แล้วก็เงินก็เข้าไปในวัดนะคะนี่คือที่กิน แล้วก็มีเวที
เวทีคือเมื่อก่อนโชว์ใช่ไหมคะ
เมื่อก่อนโชว์ค่ะ
ตอนนี้ไม่โชว์ใช่ไหมคะ
คือ กระเทยมาที่ไหนก็อ้าเป็ด <laughs> เจอแฟนคลับอีกแล้ว
ทักทายแฟนคลับค่ะ
อาเป็ดสวัสดีค่ะบ้านสบายดี
เอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเห็นในการถ่ายคลิปสวัสดีอ่ะสวัสดีหน่อยเร็วสวัสดี
ทักทายแฟนคลับค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนคลับ ลูกฉันหลบ ลูก
สงสาร
ต้องเทหาคนทำ
ต่อไหมคะอ่ะต่อค่ะ
อ่ะค่ะเราก็มาอีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อกี้พาทักทายกับแฟนคลับไปแล้วนี่ก็คือคนขายของนะคะมีเพื่อนสาวอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งนางกำลัง
อ่ะ เราไปดูเพื่อนสาวกันดีกว่าว่าเพื่อนสาวเราหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
เพื่อนสาว เพื่อนสาวเราอยู่หน้าเตาค่ะ
อากี้ไก่มาสินี่ค่ะกระเทยค่ะ
อันนี้ก็เทยค่ะนี่ผู้หญิง
ชีวิตอีงานค่ะ
ดอย ลงกล้องหน่อยสินี่ถ่ายวิดีโอ
เออ
หนูอยู่หน้าเตาเยอะไปนะ เขม่าเกาะหน้าหมดแล้ว
น้ำซุปมีไว้ทำไมคะมีไว้สาดค่ะน้ำซุป
โอ้ย อ่ะ